สวัสดีครับ วันนี้ก็ออกมา จับปลาเหมือนอย่างเคย <laughs> ทำมาหากินนะพี่น้องเนาะ อาชีพบ้านๆของเรา ชิงช่างกะตะเหมือนอย่างเคยพี่น้องเอ้ย ไม่มีอะไรถ่ายทำก็ดูน้ำทะเล ดูปูดูปลา ดูวิถีทางเขาทำงานทำการ วิถีชาวบ้านๆนะพี่น้องนะ วิถีทางหรือว่าเราก็ออกมาการทำมาหากิน อาชีพแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะพี่น้องนะ บางคนก็ทำงานเป็นข้าราชการ เป็นทหาร ตำรวจ เป็นเจ้า เป็นนาย เป็นหมอ เป็นครู อย่างพวกเรากรรมกรก็ทำงานทั่วไป จับได้อะไรฉวยได้ก็เอา ขอให้มันมีอยู่มีกิน ได้อยู่ได้กิน เราก็อาชีพกรรมกร <laughs> ไม่มีสิทธิ์จะเลือกงานเลือกการ ได้งานอะไรก็หยิบเอา ฉวยเอา ทำเอา ได้กินไป อย่าได้อดได้อยาก อย่าได้ขอเพื่อนกิน ก็อยู่ได้แล้ว อาชีพพวกเรา ไม่ต้องหวังร่ำหวังรวย หวังพอได้อยู่ได้กินก็พอแล้ว บางวันก็เราออกมาดวงดีก็ได้มาก ดวงไม่ดีก็อด ทำงานไม่ต้องมีความหวัง ถ้าหมดหวังแล้วก็อย่างว่านั่นแหละ คนเราต้องมีความหวัง มีโอกาสนะพี่น้องนะ ทำมาหากิน อาชีพของเราแต่ละมื้อแต่ละวันไม่เหมือนกัน แต่ละคนแต่ละอาชีพ เราก็อาชีพการประมง หาปลาหมึก หากุ้ง หาปู หาหอย ตกเบ็ด ตกหมึกไป การทำมาหากินนะพี่น้องนะ เรานี่ก็ชาวทะเล ออกเรือก็หาปลา ไปดูกันไปกินกันไป แต่ละวัน <laughs> อย่าให้อยู่ว่างเปล่าพี่น้องเอ้ย นะ บางคนว่า โอ้ย งานไม่มี งานไม่มี ก็เลือกงานอีก งานมันไม่อดหรอกพี่น้อง แต่เราไม่ทำเอง นี่ก็กำลังวางอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังวาง กำลังเก็บอวน ริอวน จะเอาปลาแล้ว เนี่ยเอามาถ่ายทำให้ดูประเพณีเขา การกระทำงานแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันพี่น้องเอ้ย เราอาชีพนี้ก็ถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูได้เห็นว่าเขาทำแบบไหน <laughs> คนก็ไม่เห็นไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ กลางทะเลพี่น้องเอ้ยวันไหนอากาศดีลมดีก็อยู่ได้สบายหากินสบายวันไหนลมแข็งคลื่นใหญ่ ก็ลำบากไปหน่อย เนี่ยลำนี้กำลังจะวางอยู่ ลำนี้กำลังจะวางก็เห็นปลาแล้วโซน่าเรามีเครื่องมือพี่น้องเอ้ยทุกวันนี้ ใช้จับปลาใต้ดินเนาะ พอเห็นมันเกาะกลุ่มกันเป็นฝูงเข้าในโซน่าซาวน่าของเรา แล้วก็ยกกดลิกขึ้นวาง ปล่อยอวน ปล่อยอะไร สมัยก่อนต้องหาปลาขึ้นพี่น้องเอ้ยสมัยก่อนเครื่องมือไม่มี ต้องหาปลาขึ้นปลาขึ้นแล้วเรา จึงได้เอาอวนไปวางทุกวันนี้ไม่ต้องหาแล้วไม่จำเป็น เครื่องมือมันจะอยู่ตรงไหน ขอแต่ว่าเห็น <laughs> ได้หมด ทางนี้กำลังวางกันก็มีหากันก็มีลำนี้วางแล้ว หาไปวางไปกินไปนะพี่น้องนะ เห็นแล้วก็อย่าเบื่อดูให้ด้วยชมให้ด้วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเอ้ย วิถีบ้านๆ <laughs> ก็มาอยู่นี่หลายลำปลาขึ้นตรงนี้วันนี้ ลำมาเห็นปลาก่อนก็วางก่อน ลำมาที่หลังเห็นเพื่อนวางก็ต้องหา นั่นก็ละวัดดวงกัน <laughs> ดวงดีก็ได้ดวงไม่ดีก็อด ที่วางลงไปพี่น้องเอ้ยวางลงไปทั้งที่ว่าเห็นอยู่ในอวนแล้วนี่ ว่าเราทำเสร็จ หายหมดก็มี <laughs> มันลอดใต้อวนพี่น้องเอ้ย บางทีปลาก็วิ่งแข็งไปแข็งกลัวตายเหมือนกัน ก็ได้ปลาแล้วก็มาทำเค็มทำอะไรตาก แห้งตากอะไรไว้พี่น้องพอได้กิน เวลาหยุดอวนหยุดน้ำอวนหยุดอะไร อาหารปลานี่ไม่ต้องซื้อพี่น้องเอ้ย ซื้อปลาไม่ต้องซื้อ ทำเล ปลาใหญ่มันติดอวนเราขึ้นมา นี่เรามาจับปลากะตะพี่น้อง ปลาชิงช่าง ก็ขอสวัสดีก่อนนะครับ ช่องทำมาหาแดก สวัสดีครับ